สวัสดีค่ะ น้องๆสายฝอ ทุกคนนะคะ เติมสวสูงวัย น้องๆสายฝอสูงวัย วันนี้พี่พัดก็จะมารีวิว น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวคนบาปเจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ครบเครื่องยิ่งกว่าอยู่เมืองไทยซะอีกค่ะ ต่อ ถ้าเรามีเงินก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ แคบหมู พริกเอ่อพริกแห้งทอด สำหรับน้ำพริกนี่ก็ไม่ต้องบอกนะคะ หาได้ ถ้ามีเอ่อโลโบ น้ำพริกโลโบก็ได้ค่ะ แต่พี่พัดว่า น้ำพริกโลโบนี่เขาหวานมาก พี่พัดตำเองค่ะ แช่พริกแห้งนะคะ แช่พริกแห้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็แช่ จากจากนั้นก็ใช้ถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่นนะคะ สักสองแผ่น ถ้าเราจะต้มน้ำ หนึ่งลิตรนะคะ เนี่ยกินได้ ห้าหกวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> เป็นน้ำเงี้ยวตีนไก่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะคุยเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตนะคะ ใครว่าเงินทองไม่สำคัญนะคะ สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีเงิน โอ๊ย จะเอาอะไรกินคะ กินไปวันๆนี่ ต้องมีเงินนะคะ หาของกินอร่อย เหมือนที่ทำได้เหมือนเมืองไทยเลยค่ะ และที่นี่ก็ขายไม่แพงนะคะ แถบชนบท ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นปารีสนี่ ก็ได้เปรียบหน่อยนะคะ ก็จะมีน้ำพริกน้ำเงี้ยวของเชียงรายมั่ง เชียงใหม่มั่ง มีขายค่ะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ถ้าเรามีเงินสักอย่าง มีกินมีใช้ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง เอ่อ พินัยกรรมนะคะ สำคัญมากนะคะ รักกันชอบกัน ถ้าไม่ให้ เอ่อ ถ้าไม่ทำอะไรให้ภรรยานี่ ก็ไม่ใช่เรียกว่าความรักเลยค่ะ รักกันชอบกันก็ต้องมีอะไรให้ เพื่อความ มั่นคงในชีวิต ไม่ให้แก่ ลำบาก แก่แล้วยังลำบากนี่ไม่ใช่นะคะ รักกันชอบกันก็เปิดอกคุยกันนะคะ เรื่องพินัยกรรม ขนาดพี่พัดนี่ ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มี เออสามีเป็น ลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องก็ต้องทำไว้นะคะ มันไม่แน่หรอกค่ะ ขนาดไม่ใช่ ญาติพี่น้องเขายัง มาอยากได้ของเราเลยค่ะ พี่พัดยังมี พี่พัดก็มีประสบการณ์ ก็อย่างที่เล่ามานะคะ น่ากินไหมคะ แล้วเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากเรื่อง เงินแม่ม่ายค่ะ
Mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
สามี สวทั้งหลาย สูงวัยทั้งหลายนะ ส่วนใหญ่เขาก็ฝรั่งเขาก็จะทำ เรื่องไว้ให้เวลาเขาไม่อยู่ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ขนาดเขาแข็งแรงอย่างนี้ บางที เงินบางทีอย่าว่าเลยค่ะ บาง บางที วันนั้นพี่พัดไป ไป ไปฉีดวัคซีนมา เกือบไม่รอดเลยค่ะ มันก็ไม่แน่ค่ะชีวิต อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย สามีเขาก็ต้องเตรียมไหมคะ เงิน แม่ม่ายนี่ เขาจะเตรียมไว้จะมี สองที่ไว้ยื่น ยื่น ยื่นไว้ เอ่อ เพื่อที่เราจะได้รับเงินแม่ม่าย มีสองที่คือ ของรัฐบาลค่ะ เงินแม่ม่ายที่พี่พระจะพูดคือเงินแม่ม่ายสวิตเซอร์แลนด์ เพราะ เพราะคุณลุงเขาทำงานเป็น Informatik ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ใช่วิศวกรคอมพิวเตอร์ ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการอย่างที่ใครบางคนเขาเข้าใจนะคะ ต้องบอกว่าใครบางคน ที่มันจะมาแสวงหาผลประโยชน์ มีสองที่ที่เราจะยื่น เขาจะเรียกว่า Certificat de la vie ถ้าสามีเสียชีวิตนี่ เราจะต้องไปยื่นอยู่สองที่คือ ของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ของบริษัท ของบริษัทนี่เป็นเงินสะสม เขาจะบอกค่ะ คุณลุงเอ่อสามีเขาจะบอกว่าเราจะได้เท่าไหร่ คือจะได้วางแผนไว้ในชีวิตว่า เราจะเอ่ออยู่ที่นี่หรือว่าจะอยู่เมืองไทย อยู่ที่นี่เราก็จะมีเงินสวัสดิการเยอะแยะเลยค่ะ เราจะมีฟรีค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการที่นี่เขาดีดีมาก เขาถ้าเราไปยื่นที่เราจะต้องขอ Certificat de la vie จาก la mairie คือจากอำเภอ แล้วก็ส่งไปที่บริษัทที่สามีทำงานอยู่ โอเคนะคะ พัดเกริ่นเท่าที่พี่พัดรู้ก็เท่านี้แล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอเค บ๊ายบาย